ละแลม เจอกันอีกแล้วจ้าทุกคนวันนี้เรามาเข้าครัวกันนะคะเรามาทำก้อยเนื้อกันจ้า เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องมาหั่นเครื่องก่อนนะเราจะใส่เป็นหอมแดงนะคะหอมแขกหอมแดงของแม่จ๋าก็จะใช้เป็นหอมแขกเนาะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้เขาเรียกหอมแขกเนาะนะคะ ก็ปอกเปลือกก่อนเลยนะคะแม่จ๋าจะทำเป็นก้อยเนื้อนะคะวันนี้วันนี้ซื้อเนื้อบดมาค่ะไม่ได้เอาเนื้อชิ้นเนาะนะคะวันนี้รู้สึกรู้สึกว่าหิวมากๆ <laughs> หิวมากๆแล้วก็ขี้เกียจมาหั่นอีกนะคะก็เลยเอาเนื้อบดมาเลยแต่จริงๆถ้าเป็นเนื้อแบบว่าเนื้อชิ้นแล้วเรามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆมันจะอร่อยกว่าเนาะนะคะเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะแก้ แก้ขัดกันไป วันนี้เราก็มาอ่าตอนนี้เราก็หั่นหอมก่อนเลยแม่จ๋าก็หั่นหอมก่อนเลยค่ะนะคะ มีไม่เยอะค่ะเครื่องปรุงก้อยนะคะเครื่องปรุงก้อยมีไม่เยอะของแม่จ๋าก็จะมีแค่หอมนะคะหัวหอมแดงแล้วก็เกลือพริกป่นข้าวคั่วเท่านั้นเองนะแม่จ๋ามีแค่นี้ค่ะนะคะก้อยก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะบางคนแต่บางคนจะใส่ดีวัวหรืออะไรอย่างนี้เนาะเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าแม่จ๋าไม่ใส่นะคะดีวัวกับเลือดอะไรอย่างเงี้ยแม่จ๋าไม่คือแม่จ๋าไม่กินนะคะแม่จ๋าไม่กินก็กินแค่เนื้อดิบนี่แหละนะคะเลือดกับดีแม่จ๋าไม่กินแล้วก็ตับนะคะถ้าพูดถึงพวกประเภทลาบก้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะตับเลือดกับดีนะคะแม่จ๋าไม่ไม่ไม่กินนะคะแม่จ๋าไม่กินก็กินแค่เนื้อดิบปกติอ่ะทีนี้ก็หั่นหอมเสร็จแล้วนะคะก็ใส่เกลือค่ะแม่จ๋าใช้เป็นเกลือเนาะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆที่แม่จ๋าพูดไปนั่นแหละนะคะมีไม่กี่อย่างนะคะใส่พริกป่นค่ะพริกป่นอันนี้เป็นพริกขั่วนะคะพริกขั่วใส่พริกป่นลงไป นะคะแล้วเราก็จะเติมด้วยที่ขาดไม่ได้คืออะไรคืออะไร ผงนัวนั่นเอง <laughs> ผงนัวนี่ขาดบ่ได้เด้อนะคะอาหารทุกอย่างขาดผงนัวมันสิบ่แซ่บและแม่จ๋าก็จะใส่เนื้อบดของเราลงไปนะคะเป็นเนื้อสดๆที่แม่จ๋าซื้อมายังไม่ได้เอาใส่ตู้เย็นยังไม่ได้ใส่เออยังไม่ได้ใส่ฟรีซเลยนะคะอันนี้เป็นเนื้อถ้าเกิดเนื้อที่เอ่อแม่จ๋าแช่ฟรีซนะคะแม่จ๋าจะไม่ทำก้อยนะคะแม่จ๋าจะเอาเนื้อที่ซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะถ้าวันไหนตั้งใจจะกินก้อยนี่ก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเอาเนื้อมาเอ่อที่เนื้อใหม่ๆมาเลยนะคะไม่ไม่เอาเนื้อที่แช่แข็งนะคะถ้าเป็นเนื้อแช่แข็งแม่จ๋าก็ทำเป็นเมนูอื่นที่ทำเป็นอาหารสุกนะคะก็นี่แหละนะคะมีเครื่องอยู่แค่นี้แหละนะคะแล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้ากันไป นะคะให้มัน เข้ากันดีๆสักหน่อยนะคะอันนี้จะเรียกว่าลาบเหนียวก็ได้เนาะเห็นเขาเรียกลาบเหนียวนะใช้เนื้อใช้เนื้อบดนะคะใช้เนื้อบดแล้วมันก็เวลาเราทำมันก็จะเป็นเหนียวเหนียวนะคะมันเป็นเหนียวเหนียวมันไม่เป็นชิ้นๆเหมือนเหมือนถ้าเราเอาเนื้อชิ้นมานะคะมันก็จะเป็นเหนียวเหนียวเรียกลาบเหนียวก็ได้นะนี่นะ นะคะ ลาบเหนียวนะคะเหลืออีกอย่างหนึ่งนะข้าวคั่วนะแต่เดี๋ยวข้าวคั่วเดี๋ยวค่อยใส่ อีก ทีหลังนะคะตอนนี้ก็คลุกเคล้าเข้าไปก่อนคลุกเคล้าเข้าไปเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราใส่ข้าวคั่วไปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวชิมสักนิดหนึ่งอ่ะเติมน้ำปลาหน่อยละกันเมื่อกี้ใส่เกลือไปแล้วเติมน้ำปลาไปนิดหนึ่งแม่จ๋าไม่ใส่มะนาวนะก้อยแม่จ๋านะแล้วก็นี่ข้าวคั่วค่ะ นะให้มันมีความหอมของข้าวคั่วสักหน่อยนะคะคลุกอีกนะคะคลุกไปเรื่อยๆ <laughs> ขยันคลุกนะคะขยันคลุก คลุกไปเรื่อยๆนี่แหละกลิ่นมาแล้วค่ะกลิ่นมาแล้วความหอมเริ่ม โชยเริ่มยั่วยวนแล้วค่ะ <laughs> ความหอมเริ่มยั่วยวนหัวใจแล้ว อืมไฟก็เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับ ไฟเป็นไฟอัตโนมัตินะคะไฟเป็นไฟอัตโนมัติเดินผ่านแล้วเขาก็จะติด นะสักพักหนึ่งเขาก็ดับนะคะก็จะเป็นไฟแบบอัตโนมัติตั้งเวลานะตั้งเวลายังไม่ได้ บางทีก็รำคาญนะบางที แม่จ๋าอยู่แล้วมันก็ทำทำไปแล้วมันก็ปิด แม่จ๋าจะใส่พาสลีย์นะคะพอดีมีพาสลีย์ไม่มีใบ ไม่มีใบผักชีเนาะก็เลยเอาพาสลีย์ใส่แทนนะคะ มันก็ความหอมมันก็คนละอย่างกันเลยแหละค่ะนะคะแต่ใส่เพราะให้มันมีสีเขียวๆนะคะแต่ความหอมนี่คนละกลิ่นเลยนะพาสลีย์กับผักชีนะคะคนละกลิ่นผักชีไทยเราหอม เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะใส่จานเดี๋ยวเราก็จะไปกินกันจ้านะคะโอ้ ไหวไหมเนี่ย คนเดียวนะนี่นะสาไม่กินกับแม่จ๋าหรอกเนาะ แบบนี้เสร็จแล้วจ้ะ นะฝรั่งเขาก็มีนะคะทุกคนเขาก็มีนะกินเนื้อดิบแบบนี้นะคะทำคล้ายๆของเราแต่มันก็จะมีส่วนผสมแตกต่างกันไปเนาะเขาเรียกทาท่าเนาะเนื้อทาท่านะคะทาท่าก็เป็นเนื้อดิบของทางฝรั่งที่เขากินกัน ก็อย่างนี้แหละเรียกว่าก้อยฝรั่งก็ว่าได้นะก้อยฝรั่งเขาก็จะมีส่วนผสมแตกต่างกันไปเนาะนะคะส่วนผสมที่แตกต่างกันไปแต่เรียกง่ายๆก็คือก้อยฝรั่งนั่นแหละ แต่อันนี้ก้อยอีสานด้วยจ้าอันนี้ก้อยอีสาน เสร็จสับเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปกินนะคะเดี๋ยวเราไปกินเอาพริกใส่สักหน่อยนะคะพริกลูกโดดนะคะพริกลูกโดดพริกพริกชนิดนี้ พริกชนิดนี้แม่จ๋าไม่รู้ว่าเรียกว่าพริกอะไรนะคะเผ็ดมากนะ เผ็ดมากจริงๆนะคะใส่ลูกโดดไปหน่อยอ้าวทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า เดี๋ยวไปตักข้าวสวยร้อนๆมากินด้วยกันเนาะแม่จ๋าจะถนัดข้าวสวยมากกว่าเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า